ขมวดปมข่าววันนี้ค่ะตามกันต่อนะคะสำหรับคดีการติดสินบนเช่าที่ดินสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ที่มีชื่อของนายสกุลธรน้องชายของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยตอนนี้สังคมมีคำถามค่ะว่าเพราะเหตุใดตัวของนายสกุลธรถึงไม่ถูกดำเนินคดีนะคะขณะที่วันนี้เองอัยการก็ตั้งโต๊ะชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดด้วยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามเพิ่มเติมในขมวดปมข่าวกับคุณนุ่นได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเมย์คะสังคมตั้งคำถามเลยนะเพราะว่าทำไมเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถูกดำเนินคดีเพียงแค่สองคนเท่านั้นพอมีรายงานข่าวออกไปบอกก็อัยการไม่สั่งฟ้องไงวันนี้อัยการเลยต้องชี้แจงหน่อยค่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทางทีมอัยการก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคุณผู้ชมถึงเหตุผลว่าทำไมไม่ดำเนินคดีกับคุณสกุลธรนั่นก็เป็นเพราะว่าสำนวนของตำรวจที่เป็นต้นทางเนี่ยไม่มีชื่อของคุณสกุลธรเป็นผู้ต้องหามาตั้งแต่ต้นอัยการก็เลยไม่มีสิทธิ์ไปล้วงลูกตรงนี้นะคะซึ่งเช้าวันนี้คุณอิทธิพรแก้วทิพย์โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดและคณะโฆษกได้ชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้นทั้งที่ในสำนวนเนี่ยมีการพูดถึงการให้ปากคำของหนึ่งในสองจำเลยนะคะที่บอกว่าคุณสกุลธรมีการจ่ายเงินให้กับนายหน้าสามครั้งรวมเป็นเงินกว่ายี่สิบล้านตามนิตินัยแล้วไม่น่าจะเข้าข่ายเป็นผู้เสียหายแล้วทางพนักงานสอบสวนของกองปราบปรามก็ได้ให้ความเห็นไว้ท้ายสำนวนบอกจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับนายสกุลธรแยกในอีกสำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้นสำนวนคดีแรกเลยมีชื่อผู้ต้องหาแค่สองคนก็คือคนหนึ่งเป็นนายหน้าอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นอัยการบอกว่าก็ต้องรอตำรวจกองปราบสอบสวนแล้วสรุปสำนวนส่งฟ้องมาก่อนถึงจะพิจารณาต่อไปได้ว่าแบบนี้เนี่ยกรณีของคุณสกุลธรนั้นเข้าข่ายฐานเป็นผู้ให้สินบนหรือไม่ค่ะ
ทางมีข่าวออกมาว่าพนักงานอัยการเนี่ยมีคำสั่งไม่ฟ้องหรือว่าไม่มีการดำเนินคดีกับนายสกุลธรเนี่ยในคดีเรื่องนี้เนี่ยผมก็ขอเรียนเบื้องต้นว่า ตัวนายสกุลธรเองเขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหาในสำนวนคดีนี้นะครับในสำนวนคดีนี้เนี่ยมีการสอบสวนเพื่อพิสูจน์ความผิดของ นายประสิทธิ์และนายสุรกิจเท่านั้นนะครับไม่ได้มีการตั้งนายสกุลธรมาเป็นผู้ต้องหาดังนั้นพนักงานอัยการเองจึงไม่มีอำนาจ สั่งไม่ฟ้องนะครับนายสกุลธรหรือว่าจะสั่งฟ้องก็ยังทำไม่ได้เลย ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการจ่ายเงินที่ผมนำเรียนไปทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับมันเป็นข้อเท็จจริงที่ได้จากคำให้การของตัวผู้ต้องหาที่สอง ไม่ยังไม่มีการสอบพยานอื่นเพื่อที่จะยืนยันว่า มันเป็นความจริงมากน้อยเพียงใดนะครับและยังไม่มีการสอบพยานอื่นหรือว่าฟังข้อเท็จจริงจากทางนายสกุลธรว่า เขา ได้จ่ายเงินจริงหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การสอบสวน นายสกุลธร ที่เขาเห็นว่าจะเป็นความผิดหรือไม่เนี่ยก็เลยยังไม่มีการสอบสวนนะครับดังนั้นพนักงานอัยการเองจึงยังไม่มีการยื่นฟ้องนายสกุลธรต่อศาล
อีกคนหนึ่งที่ร้องให้ต้องมีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างถึงที่สุดนะคะก็คือคุณวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ไปที่สภาค่ะไปยื่นหนังสือถึงคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนซึ่งมีคุณศิระเจนจาคะเป็นประธานนะคะคุณศิระก็มารับหนังสือข้อร้องเรียนของคุณวัชระคืออยากให้ตรวจสอบเรื่องนี้คุณสกุลธรไปให้เงินเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ยี่สิบล้านและกับการได้สิทธิ์เช่าที่ดินระยะยาวบริเวณองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยโดยไม่ผ่านการประมูลแข่งขันตามขั้นตอนปกติ หลังจากก่อนหน้านั้นคุณวัชระแกไปร้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะรวมไปถึงร้องสำนักงานอัยการสูงสุดแล้วด้วยคุณวัชระบอกว่าที่มาวันนี้เนี่ยเพื่อขอให้กรรมาธิการได้บรรจุเรื่องนี้แล้วจะได้ค้นหาความยุติธรรมเพราะประชาชนสงสัยว่าทำไมพนักงานสอบสวนไม่สั่งฟ้องนายสกุลธรแบบนี้จะไปซ้ำรอยคดีบอสกระทิงแดงหรือไม่ซึ่งมันทำให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำ ก็ยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่านายธนาธรเนี่ยถือหุ้นอยู่ในบริษัท Real Estate ในช่วงที่มีการติดสินบนกับเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินด้วยหรือไม่แล้วถ้าย้อนไปดูบัญชีผู้ถือหุ้นของบริษัท Real Estate เนี่ยนะคะสามกรกฎาคมปี หกสิบ ผู้ถือหุ้นลำดับที่หนึ่งคือแม่ของคุณธนาธรคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจลำดับที่สองก็คือนายธนาธร แล้วก็จะมีลำดับที่หกก็คือนายสกุลธรเนี่ยนะคะก็เป็นประเด็นที่คุณวัชระออกมาตั้งข้อสังเกตว่าแบบนี้เนี่ยตำรวจและอัยการจะดำเนินการกับนายสกุลธรหรือไม่หรือดำเนินการยังไงก็เลยอยากให้กรรมาธิการเชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาให้ข้อมูลค่ะ
ส่งมาให้ซึ่งเขาคงเห็นแล้วว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมาและมักจะได้รับจดหมายร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในเรื่องที่ไม่เป็นธรรมต่างๆ ตลอดมาซึ่งเขาก็ทราบว่าสามารถส่งให้ผมได้ที่พรรคประชาธิปัตย์และเมื่อผมได้รับแล้ว ผมไม่โยนทิ้งตะกร้าอย่างแน่นอนครับ เขาไม่ระบุชื่อผู้ส่งครับไม่มีเลยแม้แต่น้อยครับหลายเรื่องของ แนวคิดของคุณธนาธรก็เป็นที่น่าสนใจมากแต่บางเรื่องนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลต่อสังคมไทย
ฝั่งคุณศิระในฐานะประธานกรรมาธิการก็บอกว่าน่าจะได้นำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของกรรมาธิการในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะเชิญทางคุณสกุลธรมาให้ข้อมูลด้วย ถ้าทำในนามบริษัทก็คงต้องเชิญทั้งตระกูล ก็ขอให้ครอบครัวจึงรุ่งเรืองกิจสบายใจได้ เพราะว่าในกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยเรามีคุณรังสิมันต์โรมจากพรรคก้าวไกลอยู่ในนั้นด้วย ฟังเพิ่มเติมจากคุณศิระค่ะ
นอกรอบไปแล้วว่าน่าจะนำเข้าเรื่องนี้วันที่ สิบหก ธันวานะครับ ก็จะเข้าพิจารณาในกรรมาธิการ ให้คุณธนาธรสบายใจ ให้คุณสกุลธรสบายใจ และคุณแม่สมพรให้สบายใจสำหรับเรื่องนี้นะครับ ในกรรมาธิการของเรามีคุณรังสิมันต์โรมนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิก เอ่อของพรรค ก้าวไกลนะครับ ซึ่งเป็นลูกน้องเก่าหรือเป็น คนรู้จัก ของคุณธนาธรอยู่แล้วนะครับ เราจะทำให้หาความยุติธรรมนะครับ จะตรวจสอบนะครับ เรื่องของขบวนการยุติธรรมนะครับ กฎหมายมีปัญหาหรือผู้บังคับใช้กฎหมายมีปัญหา ให้มั่นใจว่าเรื่องนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับ แล้ว เรามาดูว่าเรื่องของ จะจะถามว่าจะมายื่นช่วงนี้ มันเหมาะสมหรือไม่มี อเจนดาหรือไม่นะครับ ถ้าพบกระทำผิดนะครับ เวลาไหนก็ได้ แต่ให้ดูเนื้อหา ว่าที่ที่ผู้ผู้มายื่นเนี่ยมายื่นเรื่องอะไร เรื่องการ มีการละเว้น มีการที่คนรวยไม่ต้องติดคุกใช่ไหม ทำไม คนจนต้องติดคุกอย่างเดียวใช่ไหม มีกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีปัญหาหรือไม่ต้องการปฏิรูป นะครับ เราเรามาดูเนื้อหาดีกว่า เวลา เวลาไหนก็ได้นะครับ
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ สิบหก ธันวาคมนี้จะมีการบรรจุเรื่องนี้ในชั้นกรรมาธิการด้วยหรือไม่ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ